สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเหรียญของ FTM นะครับ ขอบคุณสยามบล็อกเชนด้วยนะครับ ขออนุญาตเอาภาพแล้วก็ ข้อความต่างๆมาอ่านนะครับ แต่อ่านผิดผิดถูกๆก็ต้องขออภัยกับทุกท่านด้วยนะครับผมข่าวว่าลือ แพลตฟอร์ม FTM เปิดตัวเผย อาจเปิดตัวเหรียญ Stablecoin นะครับ FUSD และต้อนรับการกลับมาของอันเดรเครนเยตัวนี้ผมอ่านไม่ค่อยถูกนะครับผม หลังจากราคาได้พุ่งขึ้น 2,000%ในช่วงปี 2021 แพลตฟอร์ม FTM ก็ทรุดตัวลงพร้อมกับ Altcoin ตัวอื่นๆหลายตัวและแม้ว่าบล็อกเชนจะมีความสามารถที่น่าประทับใจ เช่น แต่ก็ยังไม่พบยอมรับ ในวงกว้างเนื่องจากขาด กรณีการใช้งานที่น่าสนใจโดยราคา FTM ได้พุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ 3.46 ดอลลาร์และทรุดตัว ลงแตะจุดต่ำสุดในช่วงตลาดก่อนกระทิงที่ระดับ ต่ำกว่า 0.25 ดอลลาร์สหรัฐหลังจากความล้มเหลวของโครงการนะครับจุดๆ DeFi และการจากไปของนักพัฒนาอ๋อนักพัฒนาชื่อดังนี่เอง เหตุผล 3 ประการสำหรับแนวโน้มขาขึ้นของราคา FTM คือการเปิดตัวเหรียญ Stablecoin ตัวแรกบนเครือข่าย Fantom นะครับ การอัปเกรดโปรโตคอลใหม่และการประกาศความร่วมมือ ซึ่งนำฟังก์ชันการใช้งานใหม่มาสู่เครือข่ายและข่าวลือว่า อาจจะอันเดรอาจจะกลับมาร่วมทำงานกับโปรโตคอลทางการเงินแบบกระจายอำนาจ DeFi หรือบน Fantom นะครับ อีกครั้ง เปิดตัวเหรียญ Stablecoin ตัวแรกประจำเชน การพัฒนาที่โดดเด่น ที่สุดในระบบนิเวศนะครับผมในช่วงเวลาไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาการเปิดตัวของ FUSD ซึ่งเป็น Stablecoin ตัวแรกของเครือข่ายนะครับผม โอเคนะครับ การเปิดตัวครั้งเกิดขึ้นไปหลังจากการล่มสลายของ Terra USD และพยายามที่จะดึงเงินทุนบางส่วนออกจากอัลกอริทึม Stablecoin โดยเสนอทางเลือกที่มีหลักประกันมากขึ้น เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมมูลนิธินะครับได้เผยแพร่การปรับปรุงโดยสรุปปัจจัยหลักประกัน สูงสุดและขีดสูงสุดสำหรับหลักประกันแต่ละรูปแบบ ที่รองรับมูลนิธิ ยังกำหนดรางวัลของการ staking เหรียญนะครับไว้ที่ 11.3%นะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆสามารถไปอ่านดูได้ในสยามบล็อกเชนนะครับผมเองก็ เอามาอ่านดีกว่าอ่านในใจนะครับ อ่านผิดอ่านถูกให้คนอื่นด่าบ้างก็โอเคนะครับผม การอัปเดตยังคงรวม การอัปเดตยังรวมรายละเอียดเกี่ยวกับ Fantom นะครับ Fantom การกำหนด global cap นะครับ 150 ล้าน staking นะครับผม แล้วก็การลบ อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับสำหรับการให้ผู้ถือสิทธิ์ในการมิ้นท์นะครับ และการตั้งค่าอัตราส่วนเงินกู้นะครับ อันนี้รายละเอียดลึกๆผมไม่ค่อยทราบนะครับผม partner หน้าใหม่ ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ ให้กับ FTM นะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ รอสักครู่ครับผม เช่าขุนตองยังอยู่ แป๊บเดี๋ยวลูก ครับ รอเดี๋ยวนะ นะ โอเค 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 แป๊บลูกแป๊บ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอบคุณที่มาด้วยนะครับผม แล้วอาจจะอ่านตะกุกตะกักนะครับ ก็เอาเป็นว่าสรุปนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่แน่ใจว่าคนที่พัฒนาโปรเจกต์จะร่วมกับ อาจจะกลับมาทำอีกหรือเปล่านะครับ สรุปสั้นๆว่าเขาจะออกเหรียญผลิตเหรียญสเตล ออกเหรียญแบบ USD นะครับ คล้ายๆแบบเหมือนกับฝากกินดอกเบี้ยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีอีกแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีผลต่อราคาในการขึ้นกลับไปอีกหรือเปล่านะครับสำหรับเหรียญตัว FTM นะครับผมนะครับ ทุกคนก็สามารถอ่านข้อมูลนี้ได้ เดี๋ยวผมจะคัดลอกลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมจะคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ไปโพสต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอไว้เพื่อนๆไปอ่านต่อนะ ผมแค่เอามาเป็นกระบอกเสียงหรือมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ